สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำนำ้เต้าหู้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะมีประสบการณ์นะครับการทำนำ้เต้าหู้แล้วก็ เหม็นเขียวนะครับสำหรับคลิปนี้เรามีคำตอบครับผม ว่าจะทำอย่างไรไม่ให้เหม็นเขียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ อ่าอย่างแรกเลยก็คือถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองซีกนะครับสำหรับ ทำนำ้เต้าหู้นะครับ เราแช่ไว้ประมาณอันนี้แช่ไว้ประมาณแปดชั่วโมงแล้วนะครับ ครับผม ครับแล้วก็มีใบเตยนะครับเพิ่มความหอมครับ ใบเตยครับแล้วก็มีเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นครับแล้วก็ ดูตรงนี้ครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเพิ่มความเข้มข้นนะครับตัวนี้ก็คือถั่วลิสงนะครับสำหรับ อันนี้เราใช้สองขีดนะครับเพราะว่า ถั่วเหลืองนี้ เราใช้สองกิโลนะครับก็จะใช้ ถั่วลิสงสองขีดนะครับแล้วก็จะมี เกลือนะครับ มีนำ้ตาลครับผม นำ้ตาลนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับใครชอบหวานก็เพิ่มได้ใครไม่ชอบหวาน รักสุขภาพไม่ใส่ก็ได้นะครับ ครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น ผ้ากรองนะครับสำหรับกรองตอนที่เราปั่นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแล้วก็หม้อแล้วก็ทัพพีนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็จะมาเริ่มปั่นถั่วกันนะครับครับ เริ่มจากใส่ถั่วเหลืองลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยนะครับ เติมน้ำลงไป ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ในผ้ากรองเลยนะครับ โอเค ปั่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าถั่วจะหมดนะครับ ครับตอนนี้กากที่เหลือเราก็ จะมาปั่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับหลังจากที่เราคั้นนำ้เต้าหู้ได้เยอะแล้วนะครับ หลังจากที่เราจุดไฟแล้วเราก็ช้อนฟองออกนะครับ ต้องคอยคนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันติดก้นหม้อนะครับ ใส่ใบเตยลงไปนะครับเพิ่มกลิ่นนะครับ ครับหลังจากที่เราต้มไปได้สักพักใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้นำ้เต้าหู้ของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับนำ้เต้าหู้ ถ้าน้ำยังไม่เดือดห้ามใส่นำ้ตาลนะครับเพราะไม่งั้นมันจะเหม็นเขียวนะครับ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะเติมนำ้ตาลกันนะครับ ผมใช้ไฟกลางนะครับไม่ได้ใช้ไฟแรงนะครับกลัวมันไหม้ก้นหม้อนะครับ ครับตอนนี้นำ้เต้าหู้ของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เรามาเติมนำ้ตาลกันเลยนะครับ ผมจะใส่ลงไปก่อนหนึ่งกิโลนะครับนำ้ตาลทรายแดงนะครับ แบบนี้ครับ ผม เราใส่กันเลยนะครับน้ำเดือดแล้วครับ ใส่ไปเลยครับ เราใส่หนึ่งกิโลก่อนนะครับชิมดูว่าจะหวานขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่หวานเดี๋ยวเราค่อยเติมกันครับ แล้วก็ เติมเกลือเม็ดนะครับประมาณสัก หนึ่งช้อน สองช้อน ครับใส่แล้วลองชิมดูก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติได้หรือยังนะครับ ความหวานยังไม่ได้นะครับ จืดไปหน่อยครับ เติมนำ้ตาลอีกครึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวลองชิมอีกรอบนะครับ ต้องเพิ่มเกลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับ น้ำตาลต้องใส่หมดเลยนะครับ โอเคครับรอบนี้รสชาติกลมกล่อมนะครับ